ครับออกรอบ EP นี้นะครับ มาที่สนามโบนันซ่าเขาใหญ่นะครับ วันนี้ ชมรมกอล์ฟบาโว26นะครับ นัดมาสัญจรกัน วันนี้ก็มีประมาณ 14-15 กวนนะครับ
16 กวน
16 กวนนะครับ วันนี้ก็ มาดูกันนะครับว่า สนามโบนันซ่าเขาใหญ่ใครจะ ได้ถ้วยประเภทไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ท่านธงชัยครับ
เยี่ยมโอ้โห
ตรงครับเยี่ยม
จริงแล้วเว้ย
นี่ครับเป็นเพื่อนร่วมกวนนะฮะเพื่อนนัน
กินยาก
นะครับ
ครับเชิญ
เพื่อนนันนะ
มา
ดักเฟส
ลมช่วยลมช่วยลมช่วย
เป็นสุภกินครับ โปรจากลพบุรี นี่เห็นไหม กลัวไหมนี่ กลัวอยู่แล้วโปรยุทธโปรยุทธ โปรยุทธ ตรงนี้โปรยุทธเป็นเจ้าครับวงสวยๆฟ้าสวยๆ เป็นไงกลัวไหมนี่ เยี่ยม อันนี้เจ้าของยูทูบเบอร์เองครับ นี่ โปร Anan Tham โปรจากอยุธยา เป็นอย่างไรบ้างครับวงนี้นี่มาถึงตีเลย
ครับขึ้นหลุม2นะครับนี่ก็วันนี้ สภาพสนามใช้ได้นะครับ วันเราก็จะมีเสือสิงห์กับสิงห์แรกทั้งนั้นนะครับ เพื่อนสุภกินลงข้างนะครับ งัดขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับ เยี่ยม
ครับตอนนี้โปรท้องถิ่นนันวิทยานะครับกำลังเลือกไม้นะครับ เพื่อจะตีช็อต2พา5มีน้ำอยู่ของขวามือ มีลูก สายอย่างเดียวครับ ครับวงโปรนัน ท้องถิ่นวิทยาครับ
เพื่อนลอกครับ ไปแล้ว เพื่อนธงไปแล้วครับเยี่ยมครับ
ถอยไปถอยไป
ท้ายโฟ
เพื่อนลอก วันนี้ไหวนะ ไหว อ๋อนะครับวันนี้เพื่อนลอกบอกว่าสบายเลยสนามแบบนี้
ยิ่งมีรถยิ่งสบาย
ตอนนี้ติดรอนะครับ ตอนนี้พวกเรานะครับมี
วันนี้เรามีสปอนเซอร์
อ๋อมีสปอนเซอร์นะครับ
เบียร์ช้างวันนี้เบียร์ช้างไอ้ภาคใต้สปอนเซอร์ใหญ่
โอเคนะครับวันนี้ นะฮะ
สู้สู้
กันลองสุภกินนะจากลพบุรีนะ โอ้สวยครับ นั่นนะ สวยเพื่อน สั้นไปหน่อยครับ ไปแล้ว
ช็อตสี่ระยะ100ครับ ปั๊บ ขวาไปนิด โอเค เสียหายไหมไม่เสียหายยังอยู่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 
โอลอกครับ ระยะทำการเลยครับ
ไม่โอเค
แวบไปสั้นไปไหม พนัน หยอกไปครับ เอ้ย เพื่อนสูกินเซฟพานะฮะ
ใช่แล้วมี
ยิง เก็บโบกี้ครับเยี่ยม
เยี่ยม
โอเค ครับ โอเค สนามสวยฮะวันนี้นะใช้ได้เลยครับวันนี้พวกเรามาแข่ง นะครับ
แมตช์สำคัญ
บ้านพัก มาที่ หลุม3พา3ครับหลุมนี้มีรางวัลโฮอินวันด้วยนะครับสนับสนุนโดยครูใหญ่นะครับ เดี๋ยว เพื่อนนันจะทำให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ครับ
โอดีวันเดี๋ยวเลี้ยงช้างกระโดด โอ้โห ไปซ้าย
สายไปครับ ถึงกินตรงฮะตรง ไปแล้วครับ ขวา เป็นธงครับ เดี๋ยวครับ เพื่อนกระลอกเมื่อกี้แฮปเบอร์ดี้มาแล้วครับ สวยงามมากครับ สวยเพื่อน เพื่อนสุภกินนะฮะ พัดเบอร์ดี้ เฮ้ยตรงเพื่อนเฮ้ยโอ้ย เพื่อนธงยิงเบอร์ดี้ครับ เบอร์ดี้คนที่สอง โอ้ยเบาไป จุดคนที่สามพัดเบอร์ดี้ครับเผื่อไว้แล้ว ก็ลอกนะครับ พัดเปิดดี น้ำหนักแล้วนะครับ
เดี๋ยวจ่ายเจ้ามือก่อน
มาทงเซฟพา
เฮ้ย
หลุมสี่นะ โอ้สวยสวย ก็ลอกครับ
ต้นไม้ใหญ่เลย
โอเค
เต็มเลย
safe
โปรทง
อื
ฉายาขุนแผนลพบุรีเนี่ยไม่ให้กันได้ง่ายขุนแผนลพบุรีเนี่ย
ม
นี่
สวย
ถูกต้อง
อ๋อ play safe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 .
ถ้าลงนี้สู้
แขนตรงอย่าง ไม่งอเลย
เป็นไงเป็นไง
ว้าว เป็นหยุดครับ สวยว่าออกขวาไปหน่อยวะ โอ้ไม่ถึงครับ ก็ลอกขึ้นช็อตสองนะครับ มีเพื่อนของเรามา on สองคนแล้วนะครับช็อตสอง มาแล้วครับเพื่อนลอก ปึ๊บ อ๋อ เดี๋ยวกินมาก่อนนะ ลอกขึ้นช็อตสามนะครับ น้ำหนัก
โอ้ทางขึ้น
โอเคน้ำหนักดี
เยี่ยมมาก
ลายขาดลาย เยี่ยมเยี่ยม
เผื่อไว้แล้วฮะไม่พอ
เชิญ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 
ไม่พอ
เออมีซ้าย
เยี่ยม
เห็นไหมเพื่อมากิน20
ช่างเมื่อเช้านี้
เห็นไหม
เหลือ 2,500
เห็นไหม
ยัดเลย
ไม่ต้องคิดมาก
ครับ
เจ้าแพ้เจ้าก็จะไปจ่ายกองกลาง แต่ถ้าลูกทีมเสียเจ้าต้องไปจ่ายกองกลาง
สวย ตีเหมือนโกรธใครเลยนะ ไง ขวา หลุมนี้มองดีเอาขวาตามมามีคนตามไปตรงนั้นน่ะ
เอ๊ะ
มีอะไรดีนะตรงนั้นน่ะ
ผมว่าทีมันหลอกนะเนี่ย ทีออฟมันหลอกนะ
<laughs>
เป็นธง
อืม
หลุมนี้เป็นเจ้า
เอา
เข้าเหมือนกัน หลบตีโอเคครับ เยี่ยมครับเพื่อหลอก
โอ้ ปัดสวยเลย
คุณยศครับ
มาว่ะ
คุณยศครับสวยครับ เพื่อนสุภกินมาดีกว่าพวกนะครับ แล้วมาไกลด้วยนะเมื่อกี้เพื่อนๆลง ไปแล้วครับ คุณยศขึ้นสี่ก่อนครับไป เฮ้ยดีเอ้ย ดีด้วยครับ
โอ้โหอ่อนเลย
เบาไปนิด
ตบอยู่แล้วนี่ต้อง
นันยกฮะยกโด่งครับ
ตวัดอย่างนี้ ตวัดแบบนี้เอ้ยเอ้ย
โอ้โหแรงเว้ย นันครับ เผื่อขวา
ดูดีมาก
สวยนะเนี่ย
ดูดีมาก มีคนเชียร์แล้วเหรอ
โทษทีโทษที
เลี้ยวแล้วเพื่อน
เดี๋ยวจริงๆ พัดหน่อยวะเอา feel นิ่งๆซ้อมหน่อย
ซ้อมนะ ตรงเป็นหลุมหกนะครับ บ้าน ท่านไบอันมาค่า บินเซโลเท่าครับ เพื่อนสุภกิน ตรงครับ นันนะครับ ที่หลุมหก ตรงครับเพื่อน ตรงครับ
นี่กลัวไหมกลัวไหม
สวยสวยครับเพื่อน
อาจารย์ยุทธกลัวไหม
อันนี้เป็นบ้านพักนะครับ ก็สวยงาม สไตล์ยุโรปนะ เป็นสระน้ำข้างหน้าเป็นสะพาน ด้านหน้าเป็นแฟร์เวย์
นี่
เฟดขวา
ขวาไป หลุม6พา5วันนี้ YouTube หลุมนี้ยูทูบเบอร์ช่องนี้เป็นเจ้ามือครับ นี่ต้องถ่ายมุมนี้ครับให้เหมือนเรามาตีกอล์ฟแถวแถว อิตาลีหน่อย จัดไปสวยงามโดนนั่นมาก
ครับเห็นไหมครับ เป็นจากท่านตีออฟนะครับ
ให้รู้ว่าอยู่อิตาลีเลยนะแถว
นะครับ ครับมา
อยู่ เวเนโต
แถวกรุงโรม
นะ
ออกมาบ้านนอกนิดนะ
เราอยู่แถว อิตาลีย่านเมืองวายเลยเนี่ยนะโอ้โห
วาย นี่เป็นแฟร์เวย์ของหลุม6นะครับ เป็นพา5นะฮะ เป็นกระลอกครับช็อต2
สวยครับนิ่มๆ
ท่านนั้นช็อต2ครับ ตัวใหญ่
โอ้แม่นมาก
แล้วครับ
ฮะ ช็อตนี้ใครไม่รู้ตีไปเข้าพวกเนี่ยมาไกลกับเพื่อนเลย
หวังว่าลูกสอง
<laughs> โอเครอ
เป็นยศขึ้นจับ3นะครับ บนทรายโอเค
สวยครับ
จะลอกขึ้นช็อต3
สวยงาม
สวยครับ
โอ้ยกินดิน
ชนกินดินเลยหน่อยครับ กันนันครับ
ยกตัวไปหน่อย
ซ้าย ซ้ายไปครับ กันธงไปแล้วสวยเพื่อน ไม่ถึงไหม โอ้ยแรงเว้ย แรงแล้ว ลองครับ แรงแล้ว
ถึงไหม ไม่ถึง เห็นไหมบอกแล้วเป็นทางลงเห็นไหม
ลงบอกแล้ว
ไปโน่นไปโน่น
เอาแล้วมี
ดูเพื่อนแล้วดูเพื่อนแล้ว โอ้ยยังเลยอีกไหม
ถึงไหมอ่ะ
กระลอกครับ น้ำหนักตกลายแล้วเพื่อนตกลายแล้วตกลายแล้ว
ขนาดนั้นเหรอ ยุดมึงขาสั่นแน่ๆมึง ทางลงเว้ย
นี่หลุมพา3นะครับ
ใครเจ้าคนแรกอ่ะใครเจ้าคนแรก ผมครับ
นี่ครับ
ส่งไว้เหรอ
มาเอาเหล็กเลย
เออพี่ธง
เรา หลุมที่7นะ7พา3นะครับ ออกซ้าย
ให้เนี่ยโวยวายให้
กันเยอะ
โอ้สวยงาม
โอเคตอนนี้เจ้าน่าจะปลอดภัย
ลอกลงซ้ายก็สนั่นลงซ้ายครับพ้นไหมไม่พ้น เป็นยุทธพาไปแล้วนะครับชิป มาดีครับ
โอ้โห
เยี่ยมมาก
เอาเนี่ยลงเลย ลงเลยเนี่ย
นี่ไม่พัดเลย
ไม่ถึงเพื่อน
กี่ใช่มั้งเนี่ย
หลุม8ครับหลุม8
เจ้าจัดไป
โอ้
แล้วเบอร์ดี้หนึ่งกระบอกหนึ่ง
สวยเพื่อนนะครับเพื่อนนันมาเต็มวงเลยครับ
เข้าประตู
นี่
ภาษีนะครับ เพื่อนสุภกิน หักซ้ายเข้าไปครับ ก็ลอกครับ ยิงประตูไหม
ต้นไม้ต้นไม้ยา
เป็นธงครับ โอ้สวยครับเพื่อน
ไปไหน
เยอะครับ ครับ ทดลอกกับเพื่อน สุกินมาคู่กันนะครับ
สวย
อยู่รับด้วย เมื่อกี้ลูกอยู่รับขวาไปแล้วเพื่อน
ไป นี่เป็นไง ครบไปหน่อย
เพื่อนนันครับช็อต2โอเค ครับมีเพื่อนนันขึ้นมาออนอยู่คนเดียวครับ เพื่อนนันครับโอ้โหมาแล้วติดลายไปแล้ว
ไม่อยู่นะมันไม่อยู่นะต้องแตะเพราะแค่แตะนะ เฉยๆเนาะ
เพื่อนสุภกินครับ
สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยเฮ้ย
โอ้น้ำหนักดี
เจ้าจ่าย5 คนนะเนี่ย
ลองนะพัดนิ่มๆแล้วเห็นไหมครับ
ได้ถึงทางถึงด้วย
ถึง เป็นธงครับ
พี่ธงเท่าไหร่พี่ธงเฮ้ยเฮ้ย
ไปดันหน่อยดันหน่อย
โอ้ย
โอ้โหแรงงานไหม หลุม9นะครับ
เป็นไงกลัวไหม
เบกนะ
ก็นันครับ
เบกนะ
หลุม9
ตรงนะ
โอเค
แค่โยนไม้เขาก็โดนแล้ว
เป็นนันดอบนะครับ โอเคเพื่อน เต็มวงเลยครับ สวยเพื่อน เพื่อนสุภกิน ไม่ผ่านต้นไม้ เพื่อนธงครับ สั้นไหมเพื่อน อ๋อไม่สั้นครับ ขึ้นแล้วครับ เพื่อนธงเมื่อกี้ฉึกมานะครับ พัดพา
โอเคอย่างนั้นน่ะถึงแน่นอน
นี่มา
นั่นน่ะฮะยังเลยไปไม่เยอะเลย
โอ้เลยไม่เยอะนะน้ำหนัก
เพื่อนสุภกินเพชรพาโอ้ยไม่ถึงแล้ว
สบายเลยเจ้าพัดขึ้น โอ้โหพัดน้ำหนักขึ้นนี่พัดโอ้ไม่ถึงครับไม่ถึงโอ้ ขอบคุณ ขวา พอดี มาร์คไม่เกี่ยวเลยเนี่ยไม่ขวางเลยอ่ะที่ดู ไว้เล็ง
โอเค
เป็นไงเป็นไง
เห็นแล้วเห็นไหม
กลัวไหม
นี่
อยากกลัว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลาย
ลายได้
เพื่อนสุภกินเซฟโบกี้ครับ เบา ไม่ได้พัดเลย
พัด firm หน่อย นี่
เลี้ยวลง ครับ
โอ้โหทำได้แล้วโอเคได้แล้วโอ้9หลุมกว่าจะได้ความรู้สึกแบบนี้
เป็นรอบครับ เทพา